วันนี้มีคอนทุกคนใดๆแล้วคนโก้มาซาวคนเดียววันนี้นางรีบแจ้งเลยจ้าว่าพี่เจิดมาไม่ทันนะเพิ่งไปส่งเหมือนจะขิงเราอ่ะ จริงๆไม่บอกเราก็ไม่รู้นะ จริงๆไม่บอกเราก็ไม่รู้ว่าคุณไปส่งเขาที่หอที่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่บอกเราก็ได้ไง แต่นางเลือกขายขิงอ่ะนางเลือกบอกไง จริงๆบอกไม่ต้องบอกก็ได้ แค่บอกว่าปายมาไม่ทันนะนู่นนี่นั่นแต่นี่นางอธิบายไปส่งถึงหอนู่นนี่นั่นเพิ่งไปส่งมันอาจจะมาช้า คือไม่ให้เขามามันเหนื่อยไง เพิ่งไปถึง เอ็นดูนางอะทุกคนนางขิงพวกเราแหละบุ๋มว่า ทำไมต้องขิงกันด้วย ใช่สิบ้านเราไม่มีปลายนี่ เป็นอะไรเนี่ย นางดีดมากทุกคนวันนี้คอนต้องสนุกมากเพราะนางดีด วันนี้ดีดเป็นพิเศษ
เอา มาคนเดียวฮะ หรือยังไง หรือ สาวทีละคน หรือทำไมเอาแว่นใครมาฮะ
ขอโทษขอประทานอภัย FC ทุกท่านนะครับ ไปปลายอาจจะมาไม่ทันนะฮะ เพราะว่าน่าจะรถติดเพิ่งไปส่งอยู่ ห้องเมื่อกี้กำลังมากับพี่เบสรถอาจจะติดนิดหน่อยอาจจะมาไม่ทันอาจจะไปอาบน้ำแล้วก็ออกมาคอนเสิร์ตรอเจอตรงนั้นเลยโอเค หน่อยหรอปะพูดมันนี่ไหม สวัสดีเจบี เอาเพลงยังไงฮะ อ่ะเล่เข้ามาเล่เข้ามา โอ้มีอาหารแจกพ่อบอก โอ้ของแท้ว่างั้น ฮะ อ๋อลงทาน ฮะ ขาย โอ้โหแน่นอน ที่แรกว่าจะกินนะเพราะกินแล้วไปเสียตังค์ อ่ะเศร้าจากเพลงสองเพลงเนาะเพราะว่ามันก็ไกลได้พ่อกันแล้วล่ะ พอไปอาบน้ำถ้าแป้งหอมๆออกมากอด FC บัดนี้ เอาสาพี่แจ๊ดเนาะพี่แจ๊ดเนาะ10 เอา10 24 24เฮ้ยได้ปะวะเอาดูเอาดูเอาวะจำได้ปะ เดี๋ยวก่อน เพราะว่า คำนวณเวลาไปก็อยากจะมาช้าอยู่แหละแต่คำนวณเวลาแล้วมันน่าจะไม่ทันหรอกเพราะว่าในกรุงเทพเรามัน รถค่อนข้างเยอะแล้วไปยังไม่ได้ออกมาด้วยอ่ะ แว่นปอหล่อเฟี้ยว อ่ะ แว่นได้รถอะไรยิบมาใส่ มันรู้สึกว่าใส่แล้วมันเหมือนหมอกล้องอะนะ เรียนไปเลยเฮ้า ไป แว่นฟอหล่อเฟี้ยว กันตึงกันตึงตีไปเลยกันตึง